ถึงบ้านแล้วครับ ไปเช้าเย็นกลับครับ สวัสดีทุกท่านครับ มา อยู่กับทีมงานเดิมครับวันนี้ เข้ามาถึง สดๆร้อนๆครับใหม่ๆ สองคัน เป็น PC ครับ128ครับ เป็นเก่านอกครับคันนี้ ตูดกลม ไป ทุกท่านมาเบิ่งครับใกล้ๆ แล้วล่ะ จวดเป็นจวดเลยเนาะ <laughs> จักชั่วโมง โอ้งานตัก นี่ครับ <coughs> โลกองดินครับ โอ้ เป็นตูดกลมครับตูดหม้อครับตูดสั้น128นี่ครับ ใบมีดเพิ่น อย่างสูง เงียบกิ๊บครับเสียงนิ่มเป็นนิ่มครับ นี่ ไป อ้าว เป็นอย่างอีกแล้วครับบัดนี้ สงสัยน้ำมันจะตัน เป็นยัง น้ำมันเบิดว้าย <laughs> โอ้พอดีเลยพี่ดอกน้ำมันหมดครับ ถึงที่จอดพอดีเลย <laughs> คือ ถึงบ้านพอดีครับน้ำมันหมดพอดี ติดจอดไว้เลยครับ ฝั่งนั้นก็มี ต่อยครับ แคท 308D ครับ ส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามาครับเพราะว่าวันเสาร์เพิ่นออกไปเฮ็ดงาน จะ ส่ง เลอน้ำมันเบิดกับเบิดพอดีเลยพอดีพอดีเลยครับ โอเคครับพี่น้องสั้นๆครับคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวจะพอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ